สวัสดีทุกคนด้วยครับผมกลับมาอีกแล้วกับประเทศไทยไปไหนดี อี พี นี้จริงๆอ่ะผมตั้งใจจะไปทุ่งแสลงหลวงนะครับ แต่ด้วยว่าอ่าคนมาเที่ยวเยอะนะครับ แล้วก็เต็มอ่าแล้วทีนี้ผมก็ได้มาที่ที่หนึ่งนั่นก็คืออุทยานแห่งชาติเขาค้อครับผม แต่ว่าผมก็ได้กางเต็นท์เสร็จแล้ว แต่ผมอยากจะ พาทุกคนมารู้จักกับที่นี่นะเพราะว่าที่นี่บรรยากาศดีเงียบๆร่มรื่นดี แล้วก็ห้องน้ำสบายมาก ที่สำคัญมีที่ชาร์จแบตให้เราด้วยนะ แล้วก็ค่าเข้าที่นี่ไม่มีครับผมอ่าจะมีแต่ค่ากางเต็นท์หนึ่งคนต่อคืนสามสิบบาทครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนตอนนั้นยังไม่ทราบครับผม
Okay.
แต่ว่าไปติดตามการเดินทางก่อนครับผมไป
ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูรายการบ้านพักของอุทยานนะว่ามียังไงบ้างนะครับผมต้นคอก็พักได้สิบห้าคน สองพันห้าร้อย บาทสบายมาก จันแดงก็สิบห้าคน สองพันห้าร้อย บาทนอนหลายคนเลย หงเหินแปดคน สองพัน บาท เอื้องเงินนะครับสี่คน หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็มีชักโครกนะครับสบายมากทุกหลังมีหมดเลยเอื้องพึ่งก็สี่คน หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่าบุตรหงาสาลีนะครับแปดคน สองพัน บาทครับผม กันละพึกนะครับสามคนห้าร้อยบาทถูกจริงๆนะครับสามคนนะครับพักได้อ่าก็ลูกว่านะครับก็สามคนห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมอ่าก็มีแค่นี้นะครับสำหรับบ้านพักอุทยาน ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปหาที่กางเต็นท์กันครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่เพชรบูรณ์นะแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปกางเต็นท์ที่ไหนเดี๋ยวเราจะไปหากันนะครับผม ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดสระบุรีนะแต่ว่าเราก็จะขับลงไปเรื่อยๆก่อนนะไม่รู้จะมีที่ไหนบ้าง ตรงไปตรงไปสระบุรีตรงไปอ่าตอนนี้เราก็มาถึงที่วิเชียรบุรีกันแล้วนะเดี๋ยวเราจะหยุดแวะพักรถเติมน้ำมันกันก่อนแล้วเราก็จะตัดสินใจกันนะว่าคืนนี้เนี่ยเราจะไปกางเต็นท์กันที่ไหนดี
ทุกคนครับตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ปตทวิเชียรบุรีนะครับผมอ่าใช่ครับเราเที่ยวที่เพชรบูรณ์เสร็จแล้วนะแล้วก็เราจะเข้าไปกางเต็นท์ที่อ่าลพบุรีนะครับผมซึ่ง เราจะไปกางที่สวนรุกขชาติวังก้านเหลืองนะครับ ที่นั่นจะเป็นอ่าลานกางเต็นท์ที่ติดน้ำตกนะครับผมแต่กว่าเลยไปถึงก็น่าจะเย็นพอดีนะแต่ว่าก็ไม่รู้จะมีที่ให้เรากางอีกไหมนะ
Okay.
เดี๋ยวเราจะพักตอนนี้แป๊บหนึ่งประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็จะเดินทางต่อครับผม
ตอนนี้เราก็ขับรถลงมาเรื่อยๆนะจะเห็นได้ว่าข้างทางเนี่ยไม่มีเพื่อนร่วมทางเลยอ่าก็อีกสิบสี่กิโลถึงชัยบาดาลอีกหนึ่งร้อยหนึ่งกิโลเราก็จะถึงจังหวัดสระบุรีแล้วนะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงที่อำเภอชัยบาดาลแล้วนะครับผมอ่าถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยเราก็จะไปสระบุรีนะ แต่ว่าเราจะขับตรงไปเพื่อที่จะไปอ่าน้ำตกวังก้านเหลืองนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะ เราก็ได้เปิดแมปแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ โอ้สวยสุดลูกหูลูกตามาก ก็ในแมปนั้นจะเห็นได้ว่าอ่ามันเหลืองตลอดทั้งเส้นทางเลย ผมคิดว่ารถติดนะ แต่จริงๆไม่อะ อ่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปทางตาม จี พี เอส นะ เพราะว่า จี พี เอส บอกให้เราเลี้ยวซ้าย ก็เข้าป่ายางอีกแล้ว ป่ากล้วย ป่าอ้อย ป่าอะไรก็ไม่รู้ พาลงอีกไหมเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้เข้าไปยังที่ทำการน้ำตกวังก้านเหลืองแล้วนะ ตอนแรกก็คิดว่าไม่มีใครมาแล้วแน่เลยอ่ะ แต่ว่าพอขับเข้ามาถึงก็มีคนอยู่สองคนนะครับ ก็มีคันเดียวก็คืนนี้จะเป็นเพื่อนนอนกันที่นี่แหละนะ โอ้โห ดูทางดิ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มีแต่หินทั้งนั้นเลยอะทุกคน โอ้โห หิน กิ่งไม้กับหิน
เพื่อนๆครับตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงที่สวนลูกชาติวังก้านเหลืองแล้วนะครับผมอ่าเมื่อกี้มาแล้วผมคิดว่า จะไม่มีใครมาแล้วนะครับ แต่ว่าอ่าก่อนเราจะมาถึงเนี่ยมีรถคันหนึ่งมานะก็ ก็ดีเลยนะจะได้ไม่เงียบเหงา แต่พอมาถึงแล้วเห็นน้ำแสดงนี่ว่าสวยมากๆเลยครับผมแล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยเวลาจะหกโมงแล้ว แล้วน้ำยังใสแบบนี้แต่ตอนกลางวันนี้ผมไม่รู้ว่าจะใสขนาดไหนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมต้องรีบไปกางเต็นท์ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับขึ้นไปซื้อของกิน แล้วก็ลงมาอีกนะครับผมไปเดี๋ยวไปกางเต็นท์ก่อนครับผม
Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I
อ้วน
จ๋า
feel that
ทำไมอะยา
ทำชาบู
เฮ้ย
หม้อเล็กจัง
you mean
นี่เมื่อกี้ไปซื้อหมูซื้อไก่มาแล้ว
ไหน โอ้
But you're so right,
โหน่ากินจังเลย
buying things online, and it's not like we need them.
โอ
อืม
้
We don't need
มากินเลย
เฮ้ยยังไม่สุก
มา
So can we just slow down? The only thing I'll do is Lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I.
ทุกคนครับตอนนี้เราก็ ตื่นนอนนะแล้วก็ทำอะไรกินเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติข้างในนะ นี่ดูจากข้างนอกแล้วน้ำก็สวยมากแล้วแต่ข้างในนี่ผมไม่รู้ว่าจะสวยขนาดไหนนะแล้วเราก็จะไปอาบน้ำตกกันข้างในด้วยนะครับผมไป เดี๋ยวเดินชมบรรยากาศไปรอบๆไปพร้อมกันครับผมไปเลยครับ
For you and I were safe and
เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ได้เดินเข้ามาในยังเส้นทางศึกษาทางธรรมชาตินะครับผมแล้วก็นี่มาได้เจอกับ วิวสระน้ำสวยๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำตรงนี้นะเราจะไม่เข้าไปลึกกว่านี้แล้วเพราะว่าทางทางเข้าไปเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยวนะครับผมแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็อยู่ด้านล่างด้วยเราก็เลยเล่นน้ำตรงนี้ดีกว่านะผมเดินมาใกล้นิดเดียวไปละ เพื่อนๆครับผมตอนนี้ผมก็ได้เดินกลับมาลงเล่นที่ใกล้จุดกลางเต็นท์นะครับผมเพราะว่าข้างบนมันดูวังเวงไงไม่รู้ผมว่าเพราะว่าเมื่อกี้เจอ งูลอกคราบด้วยผมก็เลยปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะเราก็เลยมาเล่นที่นี่ใกล้จุดกลางเต็นท์ก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับผม เล่นตรงนี้แทนน่าจะสบายใจกว่านะ
Down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound.
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับสวนรุกขชาติน้ำตกวังก้านเรือนะครับผมถ้าใครชอบหรืออยากสัมผัสบรรยากาศดีๆก็มากางเต็นท์ที่นี่ได้ครับผมแต่ว่า ต้องมาก่อนสองทุ่มนะครับเพราะว่าหลังจากสองทุ่มเนี่ยเขาจะไม่ให้เราเข้านะส่วนห้องน้ำที่นี่ก็จะอยู่ใกล้กับจุดกางเต็นท์หน่อยนะต้องเดินขึ้นไปห้องน้ำก็มีไฟอยู่แต่ว่า ด้วยความที่คนไม่ค่อยมาเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็คิดว่า ห้องน้ำเนี่ยก็พอประมาณสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับผมแล้วส่วนด้านหลังผมน้ำตกก็สามารถลงเล่นได้นะครับน้ำก็ไม่ลึกมากและที่สำคัญน้ำสวยใสมากครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคลิปต่อไปไปไหนฝากติดตามด้วยครับผมประเทศไทยไปไหนดีไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย